นี่ฮาว นักเรียนทุกคนสวัสดีครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เราชื่อเนี่ยก็จะมาสอนเรื่องที่ค่อนข้างง่าย เบสิกมากๆเลยนะครับ สำหรับการเรียนวิชาภาษาจีนนะครับ ก็คือเรื่องตัวเลขนั่นเองนะครับ สำหรับคำว่าตัวเลขนะครับ ในภาษาจีนอ่านว่า 数字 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 ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับการออกเสียงนะครับ นักเรียน อ่ะ นักเรียนครับ อ่า นักเรียนเห็นข้างล่างไหมครับ ปกติเรานับเลขนะครับ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขสิบ ใช่ไหมฮะ แต่ในภาษาจีนไม่ใช่นะ คนจีนจะไม่นับเลขอย่างนั้นนะครับ คนจีนนับหนึ่งเหมือนเราครับ หนึ่ง นับสองครับ สาม สี่ ห้า เหมือนกันนะ เหมือนกันนะ หก ไม่เหมือนแล้ว หก นะฮะ เหมือนคาราบาวเลยเนาะ หก เจ็ด นะครับ แปด เก้า สิบ นั่นเองนะครับ นี่ก็คือการนับเลขด้วยมือของคนจีนนะครับ เห็นไหมเอ่ยว่ามันแตกต่างกับภาษาไทยลิบลับเลยนะครับ อ่ะ ต่อมาวันนี้จะสอนตัวเลขนะครับ จะสอนแค่ทั้งหมด ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก สิบเอ็ด คำเท่านั้นนะครับ สิบเอ็ด คำเท่านั้น แล้วนักเรียนก็จะสามารถเอาไปแต่งประโยคท้ายคาบได้นะครับ อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอส่งเราชื่อนะ ทุกคลิปวิดีโอมีคะแนนนะนักเรียน อ่ะ ตัวแรกเลยนะครับ เลขศูนย์นะครับ ใครๆก็ไม่ชอบเลขศูนย์ เพราะอะไรเอ่ย เลขศูนย์มันไม่มีค่าใช่ไหมครับ เขียนก็ยาก อ่า เห็นไหม ศูนย์ภาษาจีนอ่านว่า หลิง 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 ต่อมา เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งในภาษาจีนอ่านว่า อี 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 ต่อมาครับ เลขสอง เลขสองในภาษาจีนอ่านว่า เออ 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 นะครับ เลขสองม้วนลิ้นนิดนึงนะครับ ต่อมาเลขสามครับ ซาน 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 เลขสามนะครับ ต่อมาครับ เลขสี่ครับ ซื่อ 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 เลขสี่นะครับ ซื่อ นะฮะ คนจีนไม่ค่อยชอบเลขนี้เท่าไหร่เนาะ เป็นเลขที่คนจีนไม่ค่อยชอบเลยนะครับ ต่อมาครับ เลขห้าครับ อู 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 เลขห้านะครับ ต่อมาครับ เลขหกครับ ลิ่ว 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 คนจีนชอบเลขนี้มากเลยครับ เพราะเลขหกเนี่ย คำว่าลิ่วมันไปคล้องจองกับคำว่า หลิวลี่ หลิวลี่ ซึ่งแปลว่า คล่องแคล่วนะครับ คล่องตัว นั่นเองนะครับ ต่อมา ชี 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 เลขเจ็ดนั่นเองครับ ต่อมา ปา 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 คนจีนชอบเลขนี้มากเลยครับ เลขแปดหรือปา เห็นไหมครับว่าอักษรในภาษาแอโรบิกมันเป็นเหมือน infinity นั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งคำว่าปาเนี่ยก็ไปคล้องเสียงกับคำว่า ฟาฉาย ฟาฉาย ฟาฉายแปลว่าความร่ำรวยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจีนเนี่ยส่วนมากมักจะชอบเลขแปดมาก เลขทะเบียนรถที่มีเลขแปดเนี่ยก็จะราคาหลักสิบล้านเลยนะครับ ต่อมาครับ เลขเก้าครับ จิ๋ว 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 เลขเก้าครับ คนจีนก็ชอบเลขเก้าเหมือนคนไทยเลยนะครับ คำว่าจิ๋วในเลขเก้านี้นะครับ มีเสียงเหมือนกับคำว่าช้างจิ๋ว ช้างจิ๋ว ซึ่งแปลว่ายาวนานยืนนานนั่นเองครับ ถ้าเอาเลขแปดมาผสมกับเลขเก้าเป็นเลขแปดเก้า ก็จะเป็น ปาจิ๋ว ปาจิ๋ว ก็คืออะไรครับ ร่ำรวยอย่างยืนนานเลยนะครับ คนจีนเลยชอบเลขพวกนี้มากเลยนะครับ ต่อมาครับ เลขสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดนะ ยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังนะฮะ 十十十ฮะ十แปลว่าสิบนั่นเองนะครับ十แปลว่าสิบนั่นเองนะครับ อ่ะ อีกตัวนึงครับ ขอแถมให้อีกตัวหนึ่งนะฮะ ป่าย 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 ร้อยครับ ร้อยเนาะ อ่ะ ต่อมาครับ วิธีการอ่านเลขง่ายมากนะฮะ เลขภาษาจีนอ่านเหมือนภาษาไทยเป๊ะๆ นักเรียนดู สิบห้า สิบคืออะไร 十 ห้าคืออะไร อู่ รวมกัน 十五十คือสิบ อู่คือห้า เอามารวมกัน 十五 สิบห้า ดูเลขข้างล่างครับ ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นไปแล้ว สี่สิบหก สี่สิบหก สี่ 四 สิบ 十 หก 六 ตรงตัว เป๊ะๆเลยนะครับ ดูเลขข้างล่างครับ ต่อมาครับ 八十八八十八 แปดสิบแปด ตรงตัวเป๊ะเลยเนาะ ตรงตัวเป๊ะเลย 八十八八十八 แปดสิบแปด เนาะ ต่อมาครับ อันข้างล่าง เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า ตรงตัวเป๊ะเหมือนกัน เก้า จิ๋ว สิบ 十 เก้า จิ๋ว เห็นไหม ไม่ยากเลยเนาะ ส่วนคำว่าป่ายครับนักเรียน หนึ่งร้อย อี้ป่าย สองร้อย เหลียงป่าย สามร้อย ซานป่าย สี่ร้อย ซื่อป่าย ห้าร้อย อูป่าย เห็นไหมครับ แค่เอาเลขไปเติมให้มันเองนะครับ เอาเลขไปเติมข้างหน้าให้มันนะครับ สำหรับหลักร้อยเนี่ย เดี๋ยวคาบหน้าเนาะ คาบต่อๆไปเดี๋ยวครูจะนำหลักร้อยมานำเสนอ สำหรับในคาบนี้เนี่ยครูขอนำเสนอแค่หลักสิบก่อนเนาะ นักเรียนเนาะ โอเคนะครับ ต่อมาครับ เราจะเอาเลขพวกนี้มาประยุกต์ในการสนทนาแต่ละวันได้ยังไงอะนะครับ หนึ่งครับ การถามอายุครับ ครูขอนำเสนอวันนี้ก็คือการถามอายุ การถามอายุเนี่ยนะครับ สมมุติว่านักเรียนอายุ ศูนย์ถึงสิบ ปี มีไหมครับ น่าจะไม่มีนะ นักเรียนคนไหนอายุ ศูนย์ถึงสิบ ปี โมเมนต์เหมือน โมเมนต์เหมือนกับว่ามีคนเดินมาถามเธอ นักเรียนกี่ขวบแล้ว แต่เธออายุ สิบแปด แล้วเนี่ยนะฮะ มันก็ใช้ไม่ถูกคนใช่ไหม อายุ ศูนย์ถึงสิบ ปีใช้คำว่า หนีจีซุย หนีจีซุย ต่อมาครับ เมื่อเด็กอายุ ศูนย์ถึงสิบ ปีเนี่ย เราถามว่า หนีจีซุย แปลว่าอะไร เธอกี่ขวบ เหมาะไหม เหมาะกับใช้กับเราชื่อไหม ไม่เหมาะ เหมาะกับใช้กับคุณพ่อเธอไหม ไม่เหมาะ เหมาะกับใช้คุณปู่คุณตาคุณยายเธอไหม ไม่เหมาะเนาะ ไปถามปู่สิ ปู่ เธอกี่ขวบอะ โอ้ปู่ตลกเลย ปู่ตบพัวเนาะ ถ้าเป็นคนที่เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนคนที่อายุใกล้ๆกันเหมือนกับเราห่างกันไม่มาก นะฮะห่างกัน สองสาม ปีนะฮะไม่ว่าจะเด็กกว่าหรือแก่กว่า หรือจะเป็นรุ่นพี่สมมุตินะนักเรียนอยู่ม หนึ่ง พี่อยู่ม สาม หรือม หก เนี้ยนักเรียนก็ใช้คำนี้ได้ หนีตัวต้า หนีตัวต้า เธออายุเท่าไหร่ เธออายุเท่าไหร่ นะฮะ ต่อมาครับถ้าเป็นคนแก่คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะฮะเราใช้คำว่า หนีตัวต้าเหนียนจี้ หนีตัวต้าเหนียนจี้ นะฮะ แปลว่าคุณเนี่ยมีอายุเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะครับเวลานักเรียนจะถามใครนะครับนักเรียนต้องใช้คำถามให้ถูกกับบุคคล น้องอายุแค่ ตัวเล็กอายุศูนย์ถึงสิบปีเราใช้ หนีจีซุยเธออายุเท่าไหร่เธอกี่ขวบอายุเท่ากันอายุเท่ากันเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องใช้ หนีตัวต้าคุณอายุเท่าไหร่ อายุมากกว่าเราแก่มากเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใช้ หนีตัวต้าเหนียนจี้เอาคำว่าเหนียนจี้มาเติมหน่อยเลยนะครับคิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกจำ หนีตัวต้านะฮะ เนาะพยายามจำนะครับต่อมาครับการบอกง่ายมากง่ายมากๆเอาแค่คำว่าวอ ฉันใช่ไหมวอแปลว่าฉัน บวกกับตัวเลขเมื่อกี้เราเรียนตัวเลขไปแล้วใช่ไหม บวกกับอีกคำหนึ่งคำว่าซุยวอบวกตัวเลขบวกซุยนั่นเองนะครับเช่นเราชื่อนะเราชื่อ เวลาเธอมาถามเราชื่อเนี่ย อ่ะ หนี่ตัวต้าเหนียนจี้ เธอเนี่ย อายุเท่าไหร่หรอ เราชื่อเนี่ยอายุเท่าไหร่หรอเป็นครูไง เป็นครูไงต้องให้ความเคารพเนาะหนี่ตัวต้าเหนียนจี้เธอเนี่ยท่านเนี่ย เราชื่อเนี่ยอายุเท่าไหร่หรอเราชื่อก็ตอบวอ วอ二十四岁二十四岁ไปหากันมาไปหาคำแปลกันมาว่าเราชื่อเนี่ยอายุเท่าไหร่เนาะ ต่อมาครับดูตัวอย่าง我十五岁ฉันอายุสิบห้าปีไหนนักเรียนมสามใครอายุถึงสิบห้าปีแล้วเป็นนายเป็นนางสาวบ้างแล้วยกมือสิ อย่ายกมือนะ ยกมือทิพย์หรือเปล่า นะฮะ我十五岁ฉันอายุสิบห้าปีถ้าสิบสี่ล่ะ我十四岁มสองก็มี十四岁มั่งแล้วนะครับ ต่อมา十三岁ก็มีมสองมาแล้วนะมสองก็จะอายุประมาณสิบสามปีสิบสี่ปีนะครับ ต่อมา十二岁ก็คือพวกมหนึ่ง十一岁มหนึ่งพวกนี้นะครับอ่ะนักเรียนครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปมีอะไรเอ่ย เราเคยตกลงกันไว้การเก็บคะแนน สนทนาทั้งหมด ห้า คะแนนด้วยกัน ของ่ายๆวันนี้นะครับ ของง่ายๆ สองประโยคกับอ่านตัวเลขพอ สองประโยคกับอ่านตัวเลข นักเรียนดูครับประโยคแรก เปิดคลิปมาปั๊บ นักเรียนพูดเลย หนีห่าว ไหว้ก่อน หนีห่าว เห็นไหม ทักทายก่อน วอเจียว วอเจียว จำได้ไหม วอเจียว จำได้ไหม วอเจียว ฉันชื่อ วอเจียว ฉันชื่อ ตามด้วยชื่อของนักเรียนนะครับ ต่อมา บอกอายุเราชื่อหน่อยนะ บอกอายุเราชื่อหน่อย วอ อายุเท่าไหร่ จุดจุดซุย วอ จุดจุดซุย แล้วให้นักเรียนอ่านตัวเลขดังต่อไปนี้นะ เป็นภาษาจีน อ่านให้ได้นะฮะ ถ้าทำได้ครบทั้งหมดนี้นะฮะ ง่ายๆไม่ถึง สิบ นาที ให้ไปเลย ห้า คะแนน ไม่ต้องกลัวผิดนะ ถ่ายมาส่งมาก่อน ให้คะแนนก่อน โอเคไหมฮะ พยายามทำคลิปส่งนะ เพราะคลิปเนี่ยง่าย และก็พร้อมที่จะให้คะแนนเลยนะฮะ นักเรียน โอเคเนาะ มีใครสงสัยอะไรนะ สามารถ inbox ทักมาถามเราชื่อได้ตลอดเวลาเลยนะฮะ ครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปขอทบทวนหน่อยนะครับ ขอทบทวนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เรื่องตัวเลขที่เราได้เรียนกันไปในวันนี้ อ่านพร้อมกัน เราชื่อจะอ่านให้หมดฟังทั้งหมด สาม รอบเท่านั้นนะครับ สาม รอบ หนึ่งคำ สาม รอบเท่านั้น อ่านพร้อมกัน 一二三ไป หลิง หลิง 一一二二三三四四五五六六七七八八九九十十百百โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บทเรียนของเราชื่อก็ได้จบลงแล้วนะครับ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านส่งเราชื่อนะครับ 再见。